สวัสดีค่ะเชิญนั่งก่อนค่ะ
ค่ะ
ค่ะพี่ชื่อสุพรรณีเสนาวังหรือว่าชื่อติ๊กนะคะวันนี้พี่จะเป็นคนมาแจ้งผลเลือดให้กับหนูนะคะหนูมีข้อสงสัยหรืออยากถามอะไรพี่ไหมคะ
ไม่มีค่ะ
ค่ะวันนี้หนูมาคนเดียวเหรอคะ เป็นยังไงบ้างคะระหว่างที่รอผลเลือดออก หรือว่าหนูมีเรื่องอะไรที่ไม่สบายใจเล่าให้พี่ฟังได้นะคะ
หนูก็มีความกังวลใจในเรื่องผลนี่แหละค่ะพี่
ไม่ต้องกังวลใจไปนะคะ ซึ่งผลเลือดก็ได้ออกมาแล้ว โดยที่หนูมาตรวจเนี่ย เพราะว่าหนูมีเพศสัมพันธ์กับแฟนแล้วก็ไม่ได้ป้องกันนะคะ ซึ่งผลเลือดออกมาเป็นลบค่ะ แต่ว่าหนูเนี่ยก็อย่าเพิ่งนิ่งนอนใจไป ให้ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนะคะ แล้วก็ดูแลป้องกันตนเองให้มากกว่าเดิมค่ะ
ค่ะ หลังจากนี้หนูจะดูแลป้องกันตัวเองให้ดีกว่านี้ค่ะ
ค่ะซึ่งการดูแลตัวเองเนี่ยก็จะส่งผลดีกับหนูแล้วก็ส่งผลดีกับคนรอบๆข้างหนูด้วยนะคะ
ค่ะ หนูจะพยายามให้ดีที่สุดค่ะพี่
ดีมากเลยค่ะ ช่วงนี้ก็ให้หนูงดมีเพศสัมพันธ์กับแฟนไปก่อนนะคะ แต่ว่าถ้าเลี่ยงไม่ได้ก็ให้หนู สวมถุงยางอนามัยป้องกัน แล้วก็รอให้แฟนหนูเนี่ยมาทำการตรวจเลือดก่อน แล้วเราค่อยมาทำการคุยกันใหม่อีกรอบหนึ่งนะคะ
ค่ะ งั้นเดี๋ยวหนูพาแฟนมาตรวจนะคะ
หนูกับแฟนก็ ไม่ต้องเป็นกังวลใจไปนะคะ ยังไงพี่จะนัดวันเวลาให้แฟนหนูมาทำการตรวจอีกทีหนึ่ง วันนี้พี่ก็ต้องขอบคุณหนูมากที่ให้ความร่วมมือมารับฟังผลตรวจ ยังไงหนูพาแฟนมาตรวจตามวันเวลาที่พี่นัดอีกทีหนึ่งนะคะ
ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
ไม่เป็นไรค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ